กราบสวัสดีป้าป้าลุงเบิร์ดสุขุมคนเนาะ มื้อนี้ก็มาพบพ่อกับน้องอึ่งอีกแล้วช่องน้องหนุ่ยบ้านสวนเนาะโดย มื้อนี้น้องอึ่งก็มาซื้อขนมไปตักบาตรหยาดน้ำนั่นแหละเนาะโดย หาก็ซื้อได้อันนั้น ได้ศพหนึ่งเนาะโดยแล้วก็ธูปแล้วก็ ดอกไม้โดยที่ทางแม่ก็ยังเลือกเอาอีกอยู่เนาะโดย ย่านบ่พอโดย
ยังไงงด
เนาะโดยทางแม่ก็ยังหาซื้ออยู่เนาะโดย
เด้แม่ชื่อเขาลงไป
ทางแม่ก็ยังเลือกเอาอยู่โดย
มา
แม่ศพสีดำๆมันน่ะเด้ซะแม่ แม่ซ้อน ศพสีดำๆตัวน่ะเท่าไดซะเนาะโดย นั่นโต๊ะทงแดงๆนั่นนะโดย
เออ
เอานะ โดย เอานะโดย
แค่แบบนี้เอาบ่ชิมันหรือบ่แบบนั้น
เอาแบบนี้เอาก็ได้เนาะโดย
อันนี้ก็10,000คือกัน
โดย
เอาแบบนี้เอาบ่
โดยเอาแบบนั้นแหละ
ไปใช้
เอาแบบนั้น
แดงนี่
โดยเอาแบบสีแดงนั่นแหละเนาะโดย
มันมานก็มานเด้อ หาเพาะ ลูกกาใส่กัน มีกัน
เขาก็ถามไปเบิ่งตอน แต่งขันพู้นแหละเนาะโดย เราก็ไปเบิ่งเลย ตัดภาพมาทางพี่แหละเนาะโดยพี่ ทางแม่ก็ยังจัดขันอยู่เนาะโดยพี่ท่านน้องก้อยก็สบายดีน้องก้อย
สบายดี
เลยสบายดีเนาะโดย
กวดน้ำเขาน่ะ
พี่แหละเนาะโดยพี่สบายดีน้องนาง สบายดี <laughs> สบายดีน้อง สบายดีป้าป้าลุงว่าจุกุทุกคน <laughs> สวัสดีน้องเนย
สวัสดีป้าลุงลุงเบิร์ดทุกคน
เลยคือเนาะมีคันน้องนุยแล้วก็คัน น้องก้อยคันน้องอึ้งเลย
ใส่น้องหน่อยหกถุงก็ได้เนาะเพราะว่าใช้คันหนึ่งสามเนาะ
เลย ใส่น้องหนุ่ยหกทงก็ได้ นะเลย
2 4 6 8ของน้องหนุ่ย8 2 4 6 8ของน้องก้อยกับ8
เลย ของน้องก้อยกับของน้องอึ่งแปดทงเลย
โดยว่าเพิ่นมีแต่นั่น
เลย
สองคัน
เลยพี่น้องทางนางงานกับเฮ้ยกินขนม เลย <laughs> เลย
เจ๊หนุ่ยอุ้มมาลงเลยเนาะ
พี่ เอามาลงนะมันเขียนมาได้จังไดนะเลย
มาเอง
ทางแม่ก็ยังจัดอยู่นะเลย
มาเอง
ตัดภาพมาทางพี่แล้วเนาะโดยกินนี่กล้องยุดเองเลยพี่
แกวะ
เนาะ
อืม อืม อืม
เอ๊ะ น้องแม่ก็ยังจัดอยู่เลย
เก่งละ งาม
ทางน้องหน่อยน้องนางก็ยังกินขนมอยู่ เฮ้ยกินขนมก่อนสิลงวัดบะ
แกน้ำยา
ทำไมย่าง นะพูดเลย พากันกินขนมเฮ้ย มาเอาอีกกันเนาะเลย
แกงหาอื่นกินน้ำเลยเด้อ
ทางน้องก้อยกัน เลย
เดี๋ยวพาไปกินคนเดียวไว้ได้น้องหน่อยเอ้ยให้ไอ้อื่นกินน้ำ
ทางแม่ก็ยังจัดแจงอยู่นะโดยยังไม่ทันแล้วโดย
ไม่ต้องใช้ทูบแค่นั่งหน่อยถูกต้องแต่ข้ามนะ
เลย
นางก็ขี้ดื้อ
คันน้องหน่อยลูกปุกอยู่นะเลยเลย คือคันน้องก้อย เลย
น้องก้อยมาตัวมีขามันจะ
น้องหน่อยอันนี้จะป้อนใส่หน่อยเด้อเนี่ย
จะปอดใช้ดิ
ใช้บนคันเงินหน่อยดิ
เพิ่นบ่ฮู้เนาะเลย
<laughs>
จักเพิ่นยินหยังเนาะเลยบ่ฮู้เลย
นี่กระโต
ฮะ
พ่อไปน้ำ
เขาไปย่ำโต่งบะ
พ่อไปย่ำตรง
เลย
ชื่อ
แล้ว
เอาปลา
โดยแล้วแล้วเนาะโดยบัดนี้โดย
ก็เอาถึงก่อน
โอเค
พากันอุ้มไปใช้น้องหน่อย
เลย
เชื่อเลยว่า
เอาเลยฮะเปลี่ยนเครื่องใหม่ไว้นั่นเลย
ไปสิใช้แรงไปจังหวะ
ขี่รถสเล้งไปเนาะเลย
ขี่รถสเล็กไปก็ต้องได้อุ้มไป
เลย
น้องหน่อยใส่เสื้อแขนยาว
เออเนาะแม่แหละได้อุ้มใช้แรง
ก็จัดแจงแล้วแล้วเนาะโดย
จับข่อยมาแน่ไอ้
โดย
น้องก้อยจะเอา
จัดแจงแล้วแล้วบัดนี้โดย
มีต้นมันนี่เด้อ
โดย
เพราะว่านั่น ใส่แต่บาท
โดย
วาดเนี่ยบไปซื้อขนมวาดเนี่ยฝนตก
โดยฝนตกเนาะโดยวานนี้เลยบ่ได้ไปซื้อขนม
เลย
น้องอึ่งมาจากโรงเรียนน้องอึ่งยังเปียกตัวใหญ่เลยเนาะโดย เลย
มาสิแกมา
เปียกจนถือขิ้งไข่เลยไปนั่งหน่อยยืนอุ้มไข่ให้อึ้งไข่
เนาะโดย โอ้
อุ้มทางนอก ไปยืนใกล้ละ ยืนในรถซาเล้ง อุ้ม อุ้มแล้วถ่ายส่งให้ย่าปู่เบิ่งเด้อ
โดย
ลุงปู่เบิ่ง
โดย บัดนี้น้องอึ่งก็สิถ่ายรูปกันเนาะ โดย
ไป บ่ไป
ก็สิถ่ายรูป โดย น้องหนุ่ยเป็นไข้บ่ น้องอึ่งก็สิได้ลาแล้วได้บัดนี้เนาะ โดย สบายดี
สบายดี
สบายดีน้องนางเนาะ โดย บัดนี้น้องอึ่งก็สิได้ลาแล้วเนาะ โดย โดย ย่านไปบ่ทันเพิ่นเนาะ โดย
โดย เพิ่นพากันไปแล้ว
โดย ก็ขอบอกขอบใจป้าๆลุงๆที่มาเบิ่งช่องน้องหนุ่ยแต่ต้นจนจบ เบิ่งช่องน้องกอยโดยบ่ข้ามโฆษณา ก็ขอบอกขอบใจป้าๆลุงๆเบิดสุผู้สุคน ก็ขอให้ป้าๆลุงๆอยู่ดีมีแฮง สุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยขึ้นกว่าเก่า เงินไหลนองทองไหลมา อันมื้อเช้าไหลเข้ามื้อแลง ปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้น สมดังปรารถนา เป็นฮ่มโพธิ์ฮ่มไทรให้ลูกให้หลานตลอดไป สาธุ บาย